สวัสดีครับผมเจอกันอีกเช่นเคย eFootball สองพันยี่สิบห้า นะครับผมวันนี้นะผมมีตัวใหม่นำเสนอนะผมเปเป้นะผมร่างนี้เล่นสี่ตายิงสองนะ โอ้โหผมบอกเลยร่างนี้นะผมกดทีเดียวได้ครับผมการ์ดสวยด้วย แต่ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่าเป้ร่างนี้กับเป้ร่างอ่ะ ร่างแจกฟรีนะร่างไหนตึงกว่ากัน นะผมแต่ว่าผมก็ว่า ผมคิดว่าถ้าใครแบบ มาไม่ทันหรือว่ากดไม่ได้ร่างแจกฟรีก็ ลองมาสุ่มเป้ร่างนี้ได้นะโหดเหมือนกันนะครับผม แต่ส่วนตัวผมแบบว่ายังไม่ได้เล่นเยอะไงผมเลยไม่รู้ว่าเป้ร่างนี้กับเป้ร่าง อ่าแจกฟรีอันไหนโหดกันนะโอเคผม นี่ก็เป็นเอ็มเป้นะ Goal Poacher นะครับผมตำแหน่งโอ้โหเล่นได้อย่างเยอะ นี่เป็น เอ ไอ Playing Style ของ เอ็มบัปเป้นะ แล้วก็อันนี้ Stat นะครับผม เก็บลูกเก้าสิบห้าเนี่ยนะ ball control แปด แปดสี่ Dribbling แปดเก้า Tight Possession แปดสาม Finishing เก้าสิบสอง Set Piece Tackling แปดสิบสองอันนี้แปดสิบสองแล้วก็ speed เก้าสาม speed ต้นหนึ่งร้อยแค่อย่างแรง ก็ balance เก้าสาม stamina เจ็ดสิบเจ็ดนะครับผม Kicking Power แปดสิบเอ็ดนะ ก็อันนี้เป็น skill ของเอ็มบัปเป้นะครับผม โอเคนะ โอเคผมเราไปดูในเกมดีกว่านะว่าเอ็มบัปเป้ร่างนี้นะผมจะตึงหรือเปล่านะ โอเคนะผมมา อยู่ในเกมกันแล้วผมเจอเมืองทองยูไนเต็ดนะ มาดูว่าผมเอ็มบัปเป้เกมนี้เราจะแผงฤทธิ์หรือเปล่านะ โอเคครับได้เปิดก่อนซะด้วยสวยเลย เอ้าโอ้เกือบหลุด โอ้ยโดนดับเบิลทัชว่ะคากาวะ เดอะบอยมาที่เอ็มบัปเป้ร่างไหนเนี่ย ร่างเขียวนะผมไปดู จำได้จำได้ ดูมาอยู่สองมาอยู่เมื่อกี้ สวยเตียว ไปซ้ายครับที่ซอนฮึงมินได้อยู่แล้วยกขึ้นมาโอ้โหไม่ได้ครับ ขวาไปครับโอ้โหดักได้ไงวะ ใครเห็นก็ว่าดักไม่ได้ ซาเน่ สวยครับคิมิด ยังได้อยู่ เตียวยังเคลียร์ไปก็ได้นะครับ คิมิด เอ็มบัปเป้ไม่ต้องหลอดม่วงหลอดม่วงหรอกไง หลอดม่วงผมว่ายังไงก็โดนแย่งนะผมยิงไปก่อนนะผมเผื่อเข้า ใครเปิดวะ ซานี่ เดี๋ยวต้องเรียกมาก่อน นี่แหละกลางๆนี่แหละ พ่อใหญ่ริบันโดใช่ปะมงไปลูกพี่โอ้โหใครกิ้งวะน่ะ ลูดิเกอร์ ไปครับ ส่งไปหน้าๆก่อน โอ้โห เดเคอาร์ จับได้ เตล เห็นตองเต้จับไม่ได้ครับผม สวยครับ มาติอุส มาที่เอ็มบัปเป้ แล้วขวาไป โอ้โห ไม่ได้ ระวัง ระวัง เฮ้ย สกิเนียเพื่อน สวย อย่างนี้หน่อย อื้อหือ ไม่ได้ครับ แล้ว ริบันโด โอ้โห ไม่ทันหรอก ซาเน่นี่ก็ถือว่าเร็วแล้วนะ เร็วสุดๆแล้วเนี่ย ซาเน่ เร็วสุดในเกมมันใครวะ คาร์ลอสหรือเปล่า ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ แบบว่าตัวพวก อะไรวะ สปีด แล้วก็สปีดต้นร้อยอัพนะผม พวกเร็วๆ ผมก็ไม่มั่นใจนะมันคือใครนะผม แต่น่าจะมีคาร์ลอสอยู่นะ หนึ่งในนั้น กับอะไรวะ องโซเดวิด เออ น่าจะมีอยู่ แม็กลิสเตอร์ สวยครับ สกิเนีย โอ้ย ปอเป้ ไม่ได้ เดอะบอย ไม่เขียน มาดิเคนไลท์ สวย ได้ไหม ไม่ได้ เอาซานี่ ทันไหม สวย ไปแล้วครับ มาพลาดอย่างนี้ โอ้โห ทำอะไรของกูเนี่ย คิดอะไรเพลินไปไหนครับเมื่อกี้ บ้าไปแล้ว โอ้โห แต่นี่จะยิงเลยนะ ไม่ยิงนะผม ไปเล่นลิ้นซะได้ มา ตรงตรงกองเต้อะ โอ้โห บล็อกเกอร์ ดักทำไมวะ โอ้ย น่าจะล้ำเลยครับ จังหวะเมื่อกี้ แต่ก็จับไม่ได้นะ ถ้าได้ก็น่าจะล้ำอยู่นะ โอ้โห เอ้า ยิงซะแล้ว เด อะไรครับ เอ็มบัปเป้ เอ้า <laughs> น่าจะแตะสักหน่อยก็ค่อยยิงนะผม ไม่เป็นไรนะ ใช้โอกาสยิงเปลืองจริงเลย แหม พ่อคุณ โอเคครับ ครึ่งแรกผ่านไป ครึ่งสอง ครึ่งสาม ก็เดี๋ยวค่อยๆผ่านไปนะครับผม <laughs> อืม เอ็มบัปเป้วันนี้ไม่ฟิตนะ เดี๋ยว เคียร์ทรงเคียร์ซ่าลงเลยเพื่อน อืม คิดอยู่ โรดิ โรดิโก้ลงดีป่าวะ จุดลงไปเลยไป เดี๋ยวซาสลักมานะผม เผื่อแบบว่ายิงอะไรอย่างงี้ ไป โรดิโก้ลงไปเลย ซาสลักมาเผื่อยิงแถวสองนะผม ไปครับ ทีไร โอ้ส่งไกลเกินบัสตัวนี้ เฮ้ย อย่าบัง สวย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  ไปก่อนครับผม นิเคอา ลูดิเกอร์ ไขวอเกอร์ เกิดขึ้นมาที่ลูดิเกอร์แล้ว มาที่วอลเกอร์ ที่เขียนไร คาวะ เอ็มบัปเป้เอ้ย จะแทง แทงเปล่า อ้าวอ้าวมีการ มีการขึ้นหน้าขึ้นหลัง อ่า เริ่มชิง เริ่มชิง โอ้ใครแม่งส่งไว้เสือ อ้าวครับ สวยแล้วแบบนี้ โอ้โห ไม่ได้ปะ สวยนะไปเสียอย่างนี้ เอาไว้ก่อนเชลเรเฮอร์ คากาวะ กองเต้ มาแล้วอัสเตอร์ สกินเนีย ต้องให้ที่บัสตัวนี้ก่อนแล้วเคลียร์ไป โอ้ยระวังระวังซ้อนลูกนี้ สวย อืมอืม โอ้ไม่ทันครับ โอเคได้อยู่ เฮ้ยแม่งไปผิดทาง นึกว่าเขาจะส่งเข้ากลางนะ สวยซอนกระดับบรรทัดยิงกันดิเมื่อกี้อะ รู้ทันรู้ทัน โอเคครับติด ขากะวะ มาที่ซอน ไปครับ โอ้โห คิซาวิ่งไม่ทันเตลนะ สวยครับเบอร์ลิงแฮม โอ้ยเฮ้ยเป็น ง้างเปิดซะแล้ว นี่ไงว่าแล้วต้องโดนดัก เป้ ดีเขียนไร กับที่แม็กอลิสเตอร์ซอนเอ็มบัปเป้มาที่เดอะบอย สลักเอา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 แลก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  ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรเป็นสัญญาณที่อินเทอร์เน็ต เฮ้ยเป็นสัญญาณเฮ้ยเป็นที่สัญญาณอินเทอร์เน็ตเออ พูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องนะผม โอ้ มันยิงท้ายเกมอะแต่โกโกลาโซหน่อยแล้วกัน เพราะว่าให้หัวร้อนเล่นๆนะผมไป ด่าในกลุ่มอะไรอย่างนี้นะครับผมเอ้าแล้วไม่วิ่งมาดีใจกันวะสตาฟโค้ช ครับเอ้าเอ้าดีใจเย้เย้ยิงได้เว้ยโอ้นาทีบาปเว้ยสามหกวิเว้ยอ้าว กดออกเลยครับทีนี้ <laughs> โอเคผม จากลูกเปิดของเกียวซ่าแล้วก็มาเข้าหัวโรดิโก้นะครับผม เป็น super sub จริงๆเลยนะโรดิโก้สำหรับเอ็มบัปเป้นะผมผมคิดว่าจากประสบการณ์เลยนะที่ผมเล่นมานะผมผมคิดว่าดีดีมากนะผมร่างนี้นะใครที่ อยากเล่นก็ไปสุ่มกันมานะผมผมบอกเลยถ้าคุณสุ่มได้คุณไม่ผิดหวังแน่นอนกับเอ็มบัปเป้ร่างนี้นะคลิปผมคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรขอคิดคอนเทนต์ก่อนเลยนะครับ